เพชรติดฟลูออเรสเซนต์นะครับมีผลดีอย่างไรแล้วก็มีผลเสียอย่างไรนะครับ ก็อย่างนี้ฮะอาจารย์ทวีก็จะแบ่งปันนะครับ เพชรติดฟลูออเรสเซนต์นะฮะข้อดีนะครับ หนึ่งนะครับเพชรติดฟลูออเรสเซนต์เนี่ยข้อดีคือราคาที่ถูกลง แล้วก็เพชรฟลูออเรสเซนต์เนี่ยมันทำให้เพชร ที่ติดฟลูนะฮะอย่างผมยกตัวอย่างนะเพชรไซส์กะรัตที่ติดฟลูนะฮะอยู่ที่ประมาณน้ำ93นะฮะพอติดฟลูปุ๊บมันจะมองขาวฮะอาจจะเป็นน้ำ94ถึงน้ำ95นะฮะอันนี้คือข้อดีนะครับ ราคาก็ถูกลงแต่ได้เพชรที่ขาวขึ้นนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือเพชรที่ติดฟลูออเรสเซนต์นะคนไทยไม่ค่อยนิยม พอคนไทยไม่ค่อยนิยมก็คือ เขามองว่าเพชรเม็ดนั้นนะฮะเวลา มันโดนไฟเขาเรียกไฟ black light ที่เราใช้ส่องธนบัตรนะฮะมันจะติดมันเรืองแสง พอมันเรืองแสงปุ๊บมันจะมองให้เอ๊ะเหมือนเพชรเม็ดนี้มันผิดปกติหรือเปล่า อันนี้เป็นค่านิยมของคนไทยนะครับ นี่คือข้อเสีย เพชรติดฟลูมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ มันอยู่ที่วันนี้ ท่านจะเลือกใช้ข้อดีหรือข้อเสียนะครับ ฝากไว้นะครับ